มาเปิดประเด็นค่ะทางด้านแม่ของเพนกวินค่ะก็ให้ท้ายลูกปกป้องโพสต์ข้อความจาบจ้วงไม่ผิดเงื่อนไขศาลพร้อมกับมีการเหน็บคนยื่นถอนประกันอ่านภาษาไทยไม่แตกทำเสียเวลาจากกรณีที่ทางด้านของนายพริชชิวรักษ์หรือว่าเพนกวินค่ะได้มีการออกมาเคลื่อนไหวหลังจากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวโดยมีการโพสต์ข้อความว่าศาลแรกแห่งอิสรภาพโดยมีเนื้อหาบางส่วนว่าการคุมขังผม เก้าสิบสาม วันและการอดอาหารประท้วงความอยุติธรรมเป็นเวลา ห้าสิบเจ็ด วันของผมสิ้นสุดลงแล้วโดยที่ศาลได้มีการคืนสิทธิประกันตัวให้กับผมและพี่แอมมี่แล้วแม้จะเป็นการประกันตัวโดยที่ศาลกำหนดเงื่อนไขมาบางประการซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นเงื่อนไขที่ตั้งขึ้นเพื่อสกัดกั้นการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยผมจะถือว่าการที่ศาลเอาเรื่องทางการเมืองมาตั้งเงื่อนไขนี้เป็นเรื่องที่ศาลจะต้องพิจารณาตัวเองว่าดำรงตนในความยุติธรรมหรือไม่อย่างไรก็ดีนี่คือการวางบรรทัดฐานว่าคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็มีสิทธิ์ได้รับการประกันตัวจากเดิมในอดีตนั้นแทบไม่มีการได้รับประกันตัวเลยและผมเชื่อว่ากฎหมายป่าเถื่อนมาตรานี้จะถูกยกเลิกไปในไม่ช้าและเพนกวินค่ะก็ยังมีการระบุอีกว่าในส่วนของข้อเงื่อนไขนั้นผมเห็นว่าไม่ได้ขัดข้องอะไรต่อการเคลื่อนไหวเพราะเงื่อนไขข้อที่ว่าห้ามมิให้สร้างความเสื่อมเสียต่อสถาบันกษัตริย์นั้นผมก็ไม่เห็นว่าผมจะสร้างความเสื่อมเสียอะไรให้สถาบันกษัตริย์เพราะผมไม่คิดว่าสถาบันกษัตริย์จะเสื่อมเสียลงเพียงเพราะการที่ประชาชนพูดความจริงเช่นเดียวกับเรื่องการเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทวงคืนทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เช่นหุ้น เอส ซี บี ยกเลิกกองกำลังส่วนพระองค์เหล่านี้ผมไม่เห็นว่าจะสร้างความเสื่อมเสียให้สถาบันกษัตริย์ได้อย่างไรหากจะมองว่าการเรียกร้องให้กษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญนั้นเป็นเรื่องเสื่อมเสียก็คงจะต้องถามกันต่อว่าประเทศไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์เป็นประมุขหรือปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์กันแน่ดังนั้นแล้วสำหรับผมการต่อสู้เพื่อปฏิรูปสถาบันกษัตริย์จึงดำเนินต่อไป และก็ยังมีการโพสต์ข้อความค่ะที่เรียกว่าเข้าข่ายอาจจะผิดเงื่อนไขการประกันตัวอีกมากมายต่อมาค่ะทางด้านของกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือว่าสปปส.ก็ได้มีการยื่นหนังสือถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา กรณีให้ถอดถอนการประกันตัวของเพนกวิน ไผ่ดาวดิน สมยศ โดยมีผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลอาญาเป็นตัวแทนผู้มารับหนังสือดังกล่าวค่ะ ล่าสุดค่ะในวันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายน ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกทางด้านของนางสุริรัตน์ชิวารักษ์มารดาของเพนกวินก็ได้มีการเดินทางค่ะมาร่วมให้กำลังใจกับมารดาของไม้พานุพงศ์และนายอานนท์ด้วย โดยเจ้าตัวค่ะก็กล่าวว่าวันนี้เดินทางมาเพื่อให้กำลังใจกับแม่ๆที่รอผลการไต่สวนจากศาลคาดว่าวันนี้จะได้รับข่าวดีเพราะศาลไม่น่าจะมีเหตุให้ไม่ประกันตัวแล้วเพราะทั้งหมดได้รับการรักษาและกักตัวจากอาการป่วยโควิด สิบเก้า ถึงเวลาที่จะได้ออกมาจากเรือนจำแล้วซึ่งในประเด็นที่ลูกชายของตนได้มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ส่วนตัวและการร่วมทำกิจกรรมยืนหยุดขังที่หน้าศาลฎีกาที่ผ่านมาหลังจากนั้นแม่และพ่อก็ได้มีการรับหมายเชิญจากศาลให้มาพูดคุยถึงเงื่อนไขการปล่อยตัวของนายพริชชิวารักษ์ว่าละเมิดเงื่อนไขหรือไม่ทางด้านของนางสุรีรัตน์เองค่ะก็เชื่อว่าทั้งการโพสต์ Facebook และก็การออกมาทำกิจกรรมของเพนกวินนั้นไม่ได้ละเมิดเงื่อนไขของศาลแต่อย่างใดและยังมีการฝากไปถึงคนที่มายื่นคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวว่าขอให้กลับไปอ่านเงื่อนไขที่ศาลได้ระบุให้ชัดเจนอ่านภาษาไทยให้แตกการที่มายื่นขอคัดค้านประกันตัวเป็นเรื่องที่ทำให้คนอื่นต้องเสียเวลานางสุริรัตน์ค่ะยังกล่าวต่ออีกว่าตนเชื่อว่าเพนกวินไม่ได้ทำสิ่งใดที่ผิดต้องยอมรับว่ามีหลายคนที่จ้องจะเล่นงานและมุ่งร้ายไม่ว่าเพนกวินจะอ้าปากหายใจหรือพูดแค่ไหนก็ผิดจากนี้แม่กับพ่อต้องเดินทางมาชี้แจงซึ่งทุกคนมีต้นทุนมีงานที่ต้องทำแต่ก็ต้องเสียเวลาด้วยเรื่องแบบนี้และยังมีการระบุอีกว่าสำหรับวันนี้นายพริษฐ์หรือว่าเพนกวินตั้งใจว่าจะเดินทางมาร่วมให้กำลังใจกับแกนนำที่รอฟังคำไต่สวนวันนี้แต่ด้วยเหตุจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปรัฐสภาเพื่อทำหน้าที่แทนแกนนำที่ยังถูกขังในเรือนจำจึงไม่สามารถเดินทางมาร่วมให้กำลังใจที่ศาลในวันนี้ได้ค่ะ